สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกับ ZPH Channel by Admin ZPH Channel นะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดีทุกสวัสดีทุกท่านที่มารับชมเป็นครั้งแรกด้วยนะครับผม สวัสดีครับ แอดมิน ตั้งสูงเลยวันนี้ ครับ เราจะมาดูวิธีปลูก วิธีเพาะเมล็ดของ Adenium นะครับ คือชวนชมนะครับ เมื่อเราเก็บมาจากฝักแล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ก่อนจะนำมาปลูกครับ ก็ทุกท่านสมมติว่าเราจะใส่ภาชนะแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็เจาะรู เราหาอะไรที่เป็นรีไซเคิลก็ได้นะครับ เจาะรูเพื่อที่จะระบายน้ำนะครับ จากนั้นเรานำเมล็ดพอประมาณอย่างโถนี้ใช้ประมาณ เจ็ดถึงเก้า เมล็ดก็ได้ครับ เรานำไปตากแดดจัดๆนะครับ สักประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ เพื่อการรักษาอุณหภูมิให้ให้มันให้มันแห้งดีครับ แล้วมันก็ขอแนะนำนะครับว่าถ้ามันควรออกจากฝักแล้วควรจะเพาะเลยอ่ะไม่ไม่เก็บไว้นานมาก มันมันขึ้นช้ามากเลยแอดมินเคยทดลองแล้ว มันไม่ค่อยขึ้นไงครับเอ่อหรือบางท่านก็จะใช้วิธีอย่างเงี้ยครับนำเมล็ดที่เมื่อสักครู่ครับนำมา มาวางด้วยทิชชู่ที่เราพรมน้ำชุ่มแล้ว มันก็จะมีงอกขึ้นมาเห็นไหมครับ เนี่ยครับ แล้วพอจากนั้นให้มันงอกเขียวกว่านี้สักนิดนึงแล้วเราก็แกะแกะตรงเปลือกมันออก แล้วเราค่อยนำไปปลูกวิธีนี้ก็ได้ครับผม อันนี้ผ่านไปประมาณเจ็ดวันใช่ไหมครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับเพื่อนๆก็คือทุกท่านนำภาชนะแบบนี้มาใช่ไหมครับ จากนั้นทุกท่านใส่ดินครับ นี่คือหน้าตาของใส่ดินแล้ว ท่านจะใช้แบบเป็นกล่องของอะไรอาหารของร้านค้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการประหยัดรีไซเคิล เมื่อเราใส่ดินเกือบเต็มแล้ว พรมน้ำให้ชุ่มนะครับ อันนี้แอดมินพรมมาแล้วแหละ แต่ว่าเราจะสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ก็คือพรมเข้าไปเลยครับ พรมให้ชุ่มครับ เห็นไหมครับ ที่เราลองที่เราลองเอาไว้คือเรากันน้ำมันเลอะบ้านนั่นเองครับ พอจากนั้นนะครับ พอ พอน้ำมันซึมออกหมดแล้วเห็นไหมครับ จากนั้นให้ทุกท่านนำเมล็ดนะครับนำเมล็ดเนี่ยวางเลยครับ ที่ไปตากแดดมาเนี่ยวาง วางลักษณะนอนเนี่ยครับผม ดินก็ดินปลูกทั่วไปนี่แหละครับ บางท่านก็อาจจะตรงนี้อาจจะใช้เป็น ทรายก็ได้นะครับ หมายถึงชั้นต่อไปจากนี้นะครับ อันนี้คือชั้นแรกเป็นควรจะเป็นดินปลูก แต่ชิ้นต่อชั้นต่อไปก็ควรจะเป็นทรายที่ครับ หรือเป็นดินดินดินถ่านแบบนี้ก็ได้ครับ ดินปลูกลักษณะเนี้ยที่มันละเอียดนะครับ ทรายก็ควรจะจากนั้นให้ทุกท่านนะครับนำนำดินนะครับกลบไปเลยนะครับ กลบไปก่อนบางๆพอนะครับ บางๆ ไม่ต้องหนามากเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยขึ้น ครับแอดมินเคยลอง ลองมาลองมาเยอะแล้วมันมันไม่ค่อยขึ้น ครับ อันไหนที่มันเป็นก้อนๆคุณตักได้ตักออกก่อนไหมนะครับ ไม่ต้องใช้ เนี่ยนะครับ จากนั้นก็ให้ทุกท่านพรมน้ำครับ พรมน้ำนะครับ ดูว่า โอเค ต่อไปขั้นตอนคือพรมน้ำนะครับ พรมน้ำให้ชุ่มเลยครั้งเดียวนะครับ เจ็ดวัน ครับ พรมไปเลยครับ ถ้ามีป๊อกกี้ใช้ป๊อกกี้ฉีดเลยครับ เนี่ยมันเด้งขึ้นมาละยังไม่ต้องให้มันเด้งขึ้นมา อ่ะสมมติเราใส่ไปจนชุ่มละ อ่ะ โอเคเนาะ สมมติเราใส่ไปจนชุ่มแล้ว เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ ทุกท่านครับ เพื่อนๆครับ ต่อไปละพอเราพรมจนชุ่มแล้วนะ ปิดทับตัวเมล็ด เราจะได้หน้าตาแบบนี้ครับ ที่ที่ผมใช้รอง เพราะว่าอืมผมผมไม่อยากให้มันเลอะไงครับ ให้น้ำที่ซึมลงไปอ่ะมัน เราไม่ต้องรดน้ำนะครับ หลังจากนี้ไปเจ็ดวันไม่ต้องรดน้ำ หลังจากนั้นดูว่ามันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้าง แล้วเรา นะครับ ผมก็จะเขียนไปว่าอ่าผมเริ่มทำวันที่สี่เดือนห้าครับสี่เดือนห้าถึงวันที่สิบเดือนห้าอันนี้ไม่ต้องรดน้ำอยู่ในที่ร่มนะครับ ต่อไปอีกสิบห้าวันน่ะตั้งแต่วันที่สิบเดือนห้าปีหกสามนับไปได้ให้อีกสิบห้าวันนะครับ แล้วนั่นแหละครับ ลองดูว่ามันจะ คือโดยเฉลี่ยแล้วมันควรจะอยู่ที่ยี่สิบห้าวัน แล้วเรามันถึงจะมีใบออกเป็น สี่แฉก เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูอันที่แอดมินทำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ท่านได้ยินดีไหมครับ อันนี้นะครับคือหน้าตาของชวนชมที่ สายพันธุ์เดียวกันกับตัวนี้นะครับ ที่แอดมินได้ทดลองเป็นครั้งแรกเลยหลังที่จากที่ได้ฝากมา ครับ คือไม่รดน้ำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือนเมษาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ อยู่ในที่ร่ม โอเคครับ ต้นมันจะขึ้นมาระดับนี้ครับ แล้วก็ยังมีใบเล็กๆอยู่ ตอนนี้อยู่ในเลเวลที่สอง คือเราตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง สิบห้า พฤษภาคมเนี่ย นี่วันที่เท่าไหร่ ยังไม่สิบห้าพฤษภาคม วันนี้วันที่แปด วันที่เก้าพฤษภาคมครับ ก็รออีกนิดครับ เดี๋ยวตอนนี้ใบมันเริ่มเป็นสี่แฉกแล้ว ถามว่าตอนตอนใบมันเริ่มสี่แฉกเนี่ย เราเราก็จะนำอาจจะนำให้มันมีแสงสว่างเข้าได้ก็ได้ อันนี้ที่แอดมินทำแบบนี้เพราะว่ายกให้มันสูงขึ้นนั่นเองครับ เนี่ยเราต้องใช้อันนี้ปิดเพราะว่าแถวบ้านอ่ะ มีนกเยอะแล้วนกมันชอบมาคุยตามดินเนี่ยครับผม แอดมินก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องแบบปิดคลุมมันไว้ด้วยถึงนี้ ตอนแรกๆเลยอ่ะ ที่มันยังต้นไม่สูงขนาดนี้นะครับ แอดมินใช้วิธีปิดทับไปเลย แต่พอดีต้นมันสูงขึ้น เราก็เลยมาประยุกต์ใช้อีก ใช้ที่หนีบผ้านะครับผม แอดมินจะตั้งไว้หน้าข้างหน้าครับบรรยากาศถ่ายเท แล้วก็แสงแดดมันเข้าไม่ถึงครับ เข้าบ้างแต่มันไม่ใช่ว่าส่องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเข้าแค่แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ มีแสงเข้าลำไร แต่ว่าตอนเนี้ยมันเริ่มมีสี่แฉกแล้ว เราเริ่มจะเอาไปวางให้มันตากแดดได้บ้างครับ ตอนที่เราจะแยกลงปลูกในกระถาง ก็นี่แหละครับ ตั้งแต่มีเดี๋ยวมันโตขึ้นสักหน่อยครับ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงของ ยี่สิบห้า วันอยู่ คือจะเป็นบทอีกทีก็ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ตามที่เราเขียนมาไว้ มันจะมีสองเลเวล เลเวล เลเวลแรกคือ เจ็ด วันเนี่ย มันจะ มันจะต้องงอกออกมาถูกไหมครับ งอกออกมา เลเวลที่สองก็คือมันจะต้องขึ้นต้นสูงแล้วแบบนี้ครับ แล้วจนกระทั่งมันมีใบสี่แฉก ใบออกมาสี่แฉก เราถึงจะออกสู่แดด ออก หรือแยกภาชนะได้นั่นเองครับ ช่วงนี้จำไว้เลยนะครับ ช่วง ยี่สิบห้า วันทั้งหมดเนี้ย แบ่งเป็นสองเลเวลเนี่ย ห้ามรดน้ำนะครับผม ห้ามรดน้ำ คือให้มันชุ่มอยู่ในดินของมันนั่นเองนะครับผม โอเคไหมครับ อันนี้ทุกท่านเคลียร์แล้วเนาะ ที่แอดมินทำไว้อย่างนี้คือป้องกันนกนะครับ นกมันเยอะแถวนี้ โอเค อันนี้ก็จะรอดูผลนะครับ ก็คือเพิ่งทำไปวันที่ วันที่สี่เดือนห้านะครับผม ปีหกสาม เลเวลแรกจะดูผลวันที่สิบนะครับ ว่ามันจะงอกไหม สิบ ก็คืออีก สองสาม วันนี่แหละ อีกวันสองวันนี่แหละครับ ไม่ต้องรดน้ำอยู่ในที่ร่มครับ ทั้งหมดรวมแล้วยี่สิบห้าวัน อันนี้ผมใช้ภาชนะจาก ร้านไก่ทอดนะครับ นะครับ คือแอดมินเป็นลูกค้าเขาและแอดมินดีกว่าเราเอาไปทิ้งขยะ แล้วเราก็เจาะรู เจาะรูแล้วเราก็เอามาทำเป็นแบบที่เพาะก็ได้นะครับ ทุกท่านครับ ครับ เราสามารถ reuse recycle ได้ ครับ หรืออีกวิธีหนึ่งที่ หรือจะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้อย่างที่ผมบอก แล้วแต่ เราสะดวกเลย อย่างอันนี้ก็ใช้เหมือนกัน ใช้แบบนี้ครับ อันแรกเลยที่แอดมินทำ วิธีหนึ่งคือการเพาะเพาะให้มัน คือการเอาเพาะให้มันแบบอย่างเงี้ยอยู่ในกระดาษทิชชู่เปียกอะครับทิชชู่ที่เราเอามาพรมน้ำนั่นแหละครับจนมันงอกขึ้นลักษณะเนี้ยครับ แล้วทุกท่านก็ดูให้มันมีเขียวๆมากกว่านี้หน่อยแล้วเราพอตัวเนี้ยมันเริ่มจะออก เราค่อยๆ ช่วยมันโดยการแบบแกะเปลือกมันออกแล้วเราค่อยนำไปปลูกในดินแบบนี้ครับนำไปปลูกในดินลักษณะนี้แล้วเราก็เอาพวกทรายหรืออะไรกลบ หรือพวกดินที่มันมีความละเอียดมากๆครับที่เราร่อนก่อน ให้มันละเอียดแล้วเราก็ ติดตามผลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และสาระดีๆสำหรับมือใหม่ Adenium มือใหม่ของสายชวนชมสายยางขมนะครับแอดมินก็กราบขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามและ ครับ และกด Subscribe ให้นะครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับช่วงนี้แอดมิน stay at home นะครับหากิจกรรมทำนะครับผมครับ ก็ ลดการคลายเครียด ครับ หวังว่ามันคงจะเป็นอะไรที่ต่อยอดให้กับการปลูกต้นไม้ของคุณได้นะครับครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ฝากถึงทุกท่านนะครับให้รักษาสุขภาพครับในช่วงนี้อากาศก็ร้อนเดี๋ยวหน้าฝนก็จะมาแล้วขอให้ทุกท่านผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับเราหากิจกรรมทำที่บ้านนะครับ stay at home เรา work from home stay safe ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเครียดนะครับผมหากิจกรรมดูหนังฟังเพลงอะไรผ่อนคลายมัน มันมีประโยชน์ดีๆนั่นแหละครับเดี๋ยว วิกฤตนี้มันก็ผ่านพ้นไปครับ คนไทยร่วมมือกันทำได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ